หก อุปกรณ์สุดเจ๋งเกี่ยวกับไข่ทะแดน อุ๊ยหิวจังเลยกินไข่ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไข่ยางมะตูมเราจะสำเร็จไหม หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ ของดีติดครัววันนี้นะคะ เห็นไข่ไก่เยอะแบบนี้นะคะ เน็ตมีเรื่องเกี่ยวกับไข่ไข่จะมาแนะนำกันค่ะ เมนูไข่เป็นเมนูที่เราทานกันเป็นประจำนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอุปกรณ์แบบกุ๊กกิ๊กน่ารักมากมายที่จะทำให้การทำอาหารเกี่ยวกับไข่ของคุณนะคะ สนุกขึ้น จะมี หก อุปกรณ์สุดเจ๋งเกี่ยวกับไข่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ตัวแรกนะคะ ก็คือเจ้าหมูตัวนี้นั่นเองค่ะ มันก็คือที่แยกไข่แดงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเนทจะทำให้ดูนะคะว่าวิธีการใช้งานของมันเนี่ยคือยังไงค่ะ ปัญหาของการแยกไข่แดงนะคะ ก็คือว่าไข่แดงเนี่ยมันจะชอบแตกก่อนที่เราจะช้อนมันขึ้นมา หรือว่าแตกระหว่างที่เรากรอก แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของการแยกไข่ก็คือว่าเวลาเราแยกไข่เนี่ยเราก็ต้องใช้สองมือนะคะ คอยช้อนคอยกรอกไข่ไก่ เพราะฉะนั้นมือของเราเนี่ยก็จะเลอะไปหมดเลยนะคะ เจ้าหมูตัวนี้ก็จะช่วยให้มือของคุณเนี่ยไม่เลอะอะไรเลยค่ะ มาดูนี่เลยนะคะ จุ๊บเข้าไปเลยค่ะที่ไข่แดง ปึ๊บ มันก็จะดูดไข่เข้ามานะคะ เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาไข่แดงไป อย่างนี้ ง่ายนิดเดียวเอง แต่จริงๆแล้วนะคะ มันมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่เราประยุกต์ได้ก็คือการใช้ขวดน้ำขวดเล็กแบบนี้ค่ะ สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าปากมันจะเท่ากัน เดี๋ยวเน็ตนะคะ จะมาลองทำให้ดูว่าวิธีการใช้ขวดเนี่ยทำยังไง มาดูพร้อมกันเลยค่ะ เฮ้ย work ว่ะ แต่ไข่ขาวมันมาด้วยนิดนึง แต่ถ้าสำหรับเน็ตนะคะ เน็ตขอเลือกเป็นซิลิโคนแบบนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันก็กุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ มีไว้ในครัว หรือว่ามันก็ช่วยให้การทำอาหารของคุณเนี่ยสนุกรื่นรมค่ะ ทะแดน ให้ทายกันค่ะว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้คืออะไร
หน้ากากใส่ทำครัวค่ะ
ไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วมันก็คือพิมพ์ไข่ดาวค่ะ พิมพ์ไข่ดาวแบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามแผนกเครื่องครัวในห้างได้เลยค่ะ แล้วก็มันปลอดภัยนะคะ ต่อการทำอาหาร เพราะว่าเป็นซิลิโคนที่ทนความร้อนค่ะ เราจะใช้ไข่ที่เราแยกไว้แล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ อันนี้นะคะ เนทจะใส่น้ำมันลงไปก่อน ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราจะทำไข่ดาวแบบฝรั่งกัน แล้วก็เนทมีเคล็ดลับนะคะ เล็กน้อยก็คือว่าถ้าจะให้มันออกง่ายๆนะคะ เนทก็จะทาน้ำมันในนี้นิดนึง ตาม ตามขอบตาของนกฮูกนะคะ ไข่แดงเราจะได้ไม่ติด ส่วนตรงขอบด้านนอกเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดอยู่แล้วไม่เป็นไร แล้วเราก็วางพิมพ์ลงไปเลยค่ะ ให้มันแนบกับกระทะ โดยที่เอาด้านที่มีตัวจับขึ้นนะคะ เพื่อว่าเวลาไข่ดาวเราสุกเราจะได้ยกออกได้นะคะ แล้วก็เทไข่ขาวลงไปนะคะ อีกมือหนึ่งก็คือช่วยกดพิมพ์ไว้นิดนึง เทลงไปตรงช่องที่เป็นตัวนกฮูกนะคะ แล้วเราก็จะเอาไข่แดงที่เราแยกเอาไว้นะคะ หยอดลงไปเลยนะคะ ไข่แดง ถ้าอยากให้ไข่แดงสุกนะคะ เราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็พอไข่แดงเริ่มสุกนะคะ เปิดฝาแล้วก็ตักเอาไปทานได้เลยค่ะ ส่วนไข่ขาวที่เป็นส่วนเกินเข้ามานะคะ เราก็ตัดออกนะคะ เพื่อความสวยงาม สำเร็จแล้วนะคะ นกฮูกของเรา ไอเทมสำหรับไข่ดาวตัวต่อไปของเน็ตนะคะ ก็คือพิมพ์ซิลิโคนนะคะ ที่เราจะทอดไข่ดาวในไมโครเวฟค่ะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการทานไข่ดาวแบบ healthy คือไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะ แล้วก็มันรวดเร็วมากใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีสำหรับคนที่ชอบไข่แดงแบบเหลวๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครอยากทานไข่แดงแบบสุกก็คือเพิ่มเวลาเป็นหนึ่งนาทีครึ่งได้เลยค่ะ นี่วิธีทำนะคะ เราก็จะเอาไอตัวกระชอนของเขานะคะ ออกมาก่อน แล้วก็เนี่ยจะใส่น้ำไปประมาณสักหนึ่งช้อนชานะคะ ข้างล่าง แล้วก็วางพิมพ์ของเขากลับลงไป ตอกไข่ใส่เลยค่ะ แล้วก็เอาน้องไปเข้าไมโครเวฟได้เลยค่ะ อ่าหนึ่งนาทีผ่านไปนะคะ ไข่ดาวของเราก็เรียบร้อยแล้วตะแดน นี่ วิธีการแกะไข่ดาวแบบนี้นะคะ ออกจากพิมพ์ ดึงเขานิดนึงนะคะ เพราะบางทีไข่ขาวมันย้อยลงไปข้างล่างนะคะ ก็ดึงให้ออกมาจากพิมพ์ก่อน อ่า แล้วก็เอาช้อนน่ะแซะได้เลย นี่ ไข่แดงก็จะมีความดึงๆอยู่นะคะ อืม texture นะคะ ดีมาก คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ย ไข่แดงเนี่ยมันจะสุก แล้วก็ไข่ขาวเนี่ยมันจะมีความเหมือนไข่ต้ม แต่ว่าอันเนี้ยมันยังไข่ขาวมันยังมีความแบบนุ่มนวลเหมือนไข่ดาวแบบฝรั่งอยู่นะคะ มัน work มากเลยค่ะเครื่องนี้ ไปลองซื้อกันดูนะคะ เน้นหาซื้อได้ตามแบบพวก online shopping อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาแบบไม่ถึงร้อยอะค่ะ พิมพ์ไข่ดาวไมโครเวฟแบบนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนลดน้ำหนัก เดี๋ยวเราไปต่ออุปกรณ์เกี่ยวกับไข่ไข่ต่อกันเลยค่ะ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะคะ เราจะว่ากันด้วยเรื่องของการต้มไข่ค่ะ ก็คือตัวช่วยในการต้มไข่ของเน็ตนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะมีขีดบอกนะคะว่าระดับ medium คือไข่ต้มระดับยางมะตูมนะคะ หรือว่าระดับ hard เนี่ยก็คือเป็นไข่ต้มแบบที่ไข่แดงทั้งฟองตรงกลางเนี่ยสุกนะคะ เป็นสีเหลืองก็คือเหมาะสำหรับเอาไปทำพวกสลัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเน็ตจะมาทำไข่ต้มยางมะตูมนะคะ เริ่มต้นที่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ที่จับเวลาไข่ต้มลงไปก่อนนะคะในน้ำที่ยังไม่ร้อนเลยนะคะ พร้อมกับไข่ที่เราต้องการนะคะ เนทจะลองทำสักสองฟองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของที่จับความสุกของไข่กันนะคะ ซึ่งเวลาที่น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ สีของตัวที่วัดความสุกเนี่ย มันก็จะมีสีดำค่อยๆเยอะเยอะเยอะเคลื่อนเข้ามานะคะ ตรงกลางของไอ้ตัวที่วัดนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าไอ้ตัววัดความสุกของไข่เนี่ยคุกเกตนะคะ เคยรีวิวไว้ใน อี พี สาม ของของดีติดครัวนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่าของเน็ตหรือว่าของเกตของใครจะแม่นยำกว่ากันค่ะ ตอนนี้เส้นสีดำนะคะ วงๆมันก็ขึ้นมาถึงขีดมีเดียมแล้วเน็ตก็จะตักไข่ออกนะคะ ใส่น้ำแข็งไว้เลย เดี๋ยวเราจะพักไข่ไว้ให้หายร้อนก่อนนะคะ แล้วก็มาปอกเปลือกไข่กันดู รู้สึกว่าจะดูดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันร่อนแล้วก็แกะง่าย แล้วก็ไข่ขาวยังดูมีความนุ่มนิ่มอยู่นิดนึง หนึ่ง สอง สาม มันไม่ตูมเท่าไหร่ มันก็คือเกือบแล้วแหละ มันเกือบจะเป็นยางมะตูม ไอ้ตายแล้ว อันนี้คือ reaction เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเมื่อกี้มันขึ้นที่ขีด medium ใช่ไหม ถ้าเราอยากให้แบบข้างในยังเหลวๆอยู่อ่ะ มันต้องไปอยู่ระหว่าง medium กับ soft สำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ จริงๆเน็ตก็ให้ผ่าน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปจับเวลาการต้มไข่ของเราเองเนี่ย บางทีมันก็ยากเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งสำหรับความเป็นมือใหม่นะคะอุปกรณ์ตัวต่อไปนะคะ ก็คือซิลิโคนต้มไข่ค่ะ ความง่ายของมันนะคะ ก็คือว่าทำให้เราเนี่ยสามารถต้มไข่โดยที่เราไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ ก็คือเราจะตอกไข่นะคะ ลงไปในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็นำลงไปต้มในน้ำเดือด อ่ะ เริ่มเลยนะคะ อันแรกเนี่ยจะทำไข่ต้มแบบธรรมดานะคะ วิธีทำก็คือการต่อยไข่ลงไปเลย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือทำไข่ตุ๋น คือเราจะไม่ใส่จนมันเต็ม เพราะว่าเวลาไข่ไก่สุกแล้วมันจะขยายตัวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่อง อ่า ใส่ผักนะคะ ปูอัด แล้วก็ต้นหอม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไอ้ตัวที่ต้มไข่ซิลิโคนนี้นะคะ ไปหย่อนในน้ำเดือดนะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเป็นน้ำเดือดนะคะ แล้วก็จับเวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ระดับน้ำนะคะ ก็คือให้มันท่วมไข่ที่เราใส่ลงไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันออกจากพิมพ์ง่ายไหมปริ้นออกมาเลยปึ๊บนี่ง่ายมากเพราะว่ามันร่อนนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเนจะลองบีบแบบไข่ตุ๋นเมื่อกี้นะคะ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยร่อนออกจากพิมพ์ก็คือต้องใช้ ช้อนช่วย เพราะว่าด้วยความที่ไข่ขาวเนี่ยมันไม่มีไขมันเหมือนอย่างเหมือนอย่างการที่เราตีไข่ทั้งฟองแบบนี้นะคะ มันก็เลยไม่มีตัวเคลือบชั้นระหว่างพิมพ์กับไข่ มันก็เลยไม่ร่อนนะคะ นี่มันก็จะมีความแบบอ่ะถามว่าออกได้ไหมก็ออกได้ แต่ว่าก็มีความแบบติดพิมพ์นิดหน่อย มาผ่ากันเลยค่ะ เพื่อจะดูนะคะว่า texture การต้มไข่ในซิลิโคนแบบนี้เป็นยังไงนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะกับการต้มไข่ สิบห้า นาทีก็คือเหมือนเป็น hard boiled egg อย่างหนึ่งนะคะ ตัวที่สองนะคะก็คือเราจะมาดูไข่ตุ๋นกัน นี่ ถือว่าเนื้อแบบโอเคนะคะ แต่ว่าความสุกมันจะมีสองระดับก็คือว่าอันนี้ที่แบบเนียนๆ ส่วนอันนี้มันจะเป็นเป็นเม็ดๆ เป็นฟองอากาศนิดนึง เพราะเป็นช่วงด้านล่างที่มันสัมผัสน้ำที่ค่อนข้างร้อนนะคะ อืมเนื้อไข่ก็คือเหมือนเนื้อไข่ต้มธรรมดานี่แหละ ก็ไม่เชิงเป็นไข่ตุ๋นแบบญี่ปุ่น ถ้าเป็นไข่ตุ๋นญี่ปุ่นมันก็จะมีความแบบนุ่มเนียนมากกว่านี้นะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะสามผ่านไปเลยค่ะ มาถึงไอเทมตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือนี่ที่ตัดไข่ต้มนะคะ หลายๆคนจะมีปัญหากับการตัดไข่ต้มนะคะ เวลาเราตัดด้วยมีดเนี่ย ไข่แดงมันก็จะติดที่มีดนะคะทำให้รอยหั่นไข่ของเราเนี่ยมันไม่เรียบร้อยสวยงาม หรือบางคนเนี่ยจะใช้ด้ายในการหั่น ซึ่งมันก็ต้องเหมือนมีคนช่วยจับอีกคนนึงนะคะ ซึ่งจะลำบาก อันนี้เน็ตมีตัวนี้มาแนะนำก็คือเป็นอุปกรณ์สไลด์ไข่นะคะ มันก็จะทำให้ไข่แต่ละสไลด์เนี่ยหนาเท่ากันนะคะ แล้วก็ทำได้คนเดียวไม่ต้องหาคนมาช่วยนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะเปิดตัวเส้นลวดอันนี้ขึ้นไปนะคะ เอาไข่ต้มวาง อันนี้คือเขามีมีทรงมาให้วางอยู่แล้วแหละ แล้วก็เอาด้านที่เป็นด้านแหลมกับด้านป้านนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายขวาแบบนี้ แล้วเราก็กดลงมา นี่ แค่นี้นะคะ เราก็ได้ไข่ต้มที่สไลด์สวยงามแบบนี้เท่าๆกันแล้วค่ะ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าไอ้เครื่องตัดไข่แบบนี้มันจะเหมาะกับลักษณะไข่ต้มที่เป็นไข่แดงตรงกลางสุกหรือว่าเรียกว่า hard boiled egg นะคะ ซึ่งเราจะเอาไปใช้ทำพวกสลัดหรือว่าแซนด์วิชนะคะ หรือว่าพวกยำไข่ต้มต่างๆนะคะ แต่ว่าจะไม่เหมาะกับไข่ต้มยางมะตูม เพราะว่าอันนั้นมันจะไข่แดงมันจะเยิ้มนะคะ อันนั้นจะเหมาะกับการหั่นด้วยมีดง่ายๆ หรือว่าหั่นด้วยด้ายก็ได้นะคะ เป็นยังไงคะกับ หก อุปกรณ์ไข่สุดเจ๋งที่เน็ตเอามาฝากกันวันนี้นะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันนะคะสำหรับเน็ตนะคะเน็ตชอบตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์การดาวไข่ในไมโครเวฟค่ะ รู้สึกว่ามันง่ายดีสำหรับน้องๆที่อยู่หอนะคะ ที่ไม่มีพวกเตาแก๊สนะคะ สามารถทำไข่ดาวได้ในไมโครเวฟด้วยอุปกรณ์ง่ายๆแค่นี้เองไม่ต้องมีกระทะไม่ต้องมีเตานะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบด้วยความที่รูปลักษณ์มันน่ารักนะคะ ก็คือเจ้าตัวหมูที่เอาไว้แยกไข่แดงนะคะ ตัวนี้นะคะก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมานะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบอุปกรณ์ไข่ตัวไหนกันนะคะ ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krua dot co กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ